สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะวิชาวิทยาศาสตร์นะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องของการกำหนดทิศนั่นเองนะคะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถที่จะสังเกตนะคะแล้วก็อธิบายทิศต่างๆนะคะซึ่งพิจารณาจากการขึ้นและก็การตกของดวงอาทิตย์นะคะ เด็กๆคะเราเคยยืนอยู่บริเวณกลางแจ้งไหมคะ ในขณะที่เรายืนอยู่บริเวณกลางแจ้งนะเราลองทอดสายตานะคะมองไปยังสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะเราก็จะสังเกตเห็นว่านะคะลักษณะสายตาที่เรามองเห็นเนี่ยสิ่งต่างๆนะคะก็จะอยู่ในลักษณะ เป็นครึ่งวงกลมนะคะซึ่งในที่นี้นะคะเราก็จะเรียกจุดที่ตัดกันนะคะระหว่างจุดพื้นฟ้านะคะกับจุดพื้นดินที่สายตาของเราสามารถมองเห็นได้เนี่ยเรียกว่าจุดนะคะหรือว่าเส้นตัดขอบฟ้านั่นเองนะคะซึ่งจากในที่นี้นะคะเราก็จะมาอธิบายในเรื่องของการเกิดทิศกันค่ะ สำหรับนะคะการเกิดทิศนะ ซึ่งเราจะพิจารณาจากการขึ้นแล้วก็การตกของดวงอาทิตย์นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยมันไม่ได้มีการเคลื่อนที่หรอกค่ะแต่ที่ที่เราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและก็ตกลงในทุกๆวันเนี่ยมันเป็นผลมาจากการที่โลกของเราเกิดการหมุนรอบตัวเองค่ะเนื่องมาจากนะคะโลกของเราเนี่ยมีทิศทางการหมุนรอบตัวเองนะคะในลักษณะของทวนเข็มนาฬิกานะคะก็คือการหมุนทางด้านทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกนะคะและก็จากการหมุนนี่เองค่ะเราก็จะมองว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีการขึ้นแล้วก็มีการตกลงในทิศตะวัน ออกและก็ตกทางทิศตะวันตกนั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วนะคะมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ค่ะ สำหรับในช่วงตอนเช้านะคะเราก็จะมองเห็นว่านะดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยมันจะปรากฏนะคะบริเวณส่วนของขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออกนะคะซึ่งเป็นช่วงเวลาตอนเช้าประมาณเวลา 6 นาฬิกา หลังจากนั้นนะคะเราก็จะพบว่าโลกของเราเนี่ยก็จะเกิดการหมุนรอบตัวเองนะคะในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาซึ่งการหมุนรอบตัวเองนะคะในช่วงเวลาเที่ยงหรือ 12 นาฬิกาค่ะมันจะเป็นช่วงจังหวะที่ดวงอาทิตย์เนี่ยมาอยู่บริเวณตรงศีรษะของเราพอดีนะคะ และนอกจากนั้นโลกของเราก็จะหมุนไปเรื่อยๆค่ะและมาอยู่ที่บริเวณตรงนี้ค่ะเราก็จะมโนอีกว่าโลกในส่วนของดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยมันตกลงทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ในช่วงตอนเวลาตอนเย็นนะคะแล้วก็เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าลงนะคะในช่วงเวลา 18 นาฬิกา ซึ่งจากดังกล่าวค่ะเป็นการบอกว่าจริงๆแล้วนะคะการขึ้นแล้วก็การตกของดวงอาทิตย์เนี่ยมันเป็นผลมาจากการที่โลกของเราเนี่ยเกิดการหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะคะ จากลักษณะดังกล่าวนะคะทำให้เราสามารถที่จะกำหนดทิศต่างๆได้จากการขึ้นแล้วก็การตกของดวงอาทิตย์ ซึ่งถ้าเกิดนะคะเราหันหน้าไปทางทิศนะคะหรือว่าเราหันหน้าไปยังบริเวณหรือว่าจุดที่ดวงอาทิตย์ขึ้นหรือว่าโผล่ขึ้นมาเนี่ยเราจะกำหนดทิศนี้ว่าทิศตะวันออกค่ะ ในทางกลับกันนะคะด้านหลังค่ะด้านหลังของตัวเรานะคะเราจะเรียกว่าทิศตะวันตกนะคะ ขณะที่มือด้านซ้ายของเรานั่นเองนะคะเราจะกำหนดทิศด้านซ้ายว่าทิศเหนือ ส่วนด้านขวาของเราค่ะนะคะเราจะเรียกว่าทิศใต้ซึ่งในกรณีนี้นะคะต้องย้ำว่า เราจะต้องมองนะคะไปยังทิศที่มีดวงอาทิตย์ขึ้นนั่นก็คือทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ จากลักษณะดังกล่าวนะคะก็เป็นไปตามรูปภาพนี้เลยค่ะทิศเหนืออยู่ด้านในส่วนของถ้าเกิดนะคะเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะเมื่อกี้ให้เราสังเกตว่า ถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นแสดงว่ามันคือทิศตะวันออก ฝั่งตรงข้ามกับทิศตะวันออกก็คือทิศตะวันตกใช่ไหมคะฝั่งด้านซ้ายมือของเราเรียกว่าทิศเหนือส่วนฝั่งขวามือของเราเรียกว่าทิศใต้นะคะ ซึ่งจากลักษณะดังกล่าวนะคะมาดูรูปภาพจำลองกันบ้างรูปภาพรูปที่1นะคะเกิดขึ้นกรณีที่เราหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ เราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะด้านหลังของเราจะต้องเป็นทิศอะไรคะ ด้านหลังของเราจะต้องเป็นทิศ ใต้นะคะแขนด้านซ้ายล่ะคะแขนด้านซ้ายถ้าเกิดเราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะแขนด้านซ้ายของเราเนี่ยจะถูกชี้ไปทิศตะวันตกส่วนแขนขวามือของเราเนี่ยจะชี้ไปทางทิศตะวันออกนั่นเองนะคะ รูปภาพรูปที่2ค่ะถ้าเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตกบ้างด้านหลังของเราจะต้องเป็นทิศตะวันออกนะคะส่วนแขนด้านซ้ายค่ะจะถูกชี้ไปยังทิศใต้แล้วก็แขนด้านขวาจะถูกชี้ไปยังทิศ เหนือนั่นเองนะคะ จากลักษณะดังกล่าวเมื่อเรารู้จักทิศกันแล้วนะคะวิธีการในการหาทิศ ก็มีวิธีการดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือพระอาทิตย์ค่ะพระอาทิตย์สามารถหาทิศได้อย่างไร ให้เด็กๆดูอย่างนี้ค่ะ ถ้าทิศใดที่ดวงอาทิตย์ขึ้น แสดงว่ามันคือทิศตะวัน ออก ส่วนทิศที่ดวงอาทิตย์ตกลงนั่นก็คือทิศตะวันตกนะคะดูง่ายๆนะคะ จากดวงอาทิตย์ ถัดมาค่ะก็คือนาฬิกา นาฬิกานะคะ บางชนิดเนี่ยสามารถที่จะดู หรือว่าหาทิศได้นะคะ ดูได้จากเข็มนาฬิกาเลยค่ะ ถัดมา ดาวสามารถหาทิศได้อย่างไรนะคะ ก็จะมีดาวเหนือที่สามารถที่จะบอกทิศได้นะคะ ซึ่งในเวลาตอนกลางคืน หรือว่าเวลาเราหลงป่าตอนกลางคืนเนี่ย วิธีการก็คือเราจะต้องหาดาวเหนือให้ถูกค่ะ เพราะว่าดาวเหนือเนี่ย จริงๆแล้วดาวเหนือเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นดาวฤกษ์ชนิดหนึ่งให้แสงสว่างได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยดาวเหนือก็จะเป็นดาวที่อยู่กับที่ ถ้าเราหาดาวเหนือเจอเนี่ยเราก็สามารถบอกได้ว่า ตำแหน่งนี้คือทิศเหนือนะ และตำแหน่งคือไหนคือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะคะ เราก็สามารถที่จะบอกได้หมดเลย ถัดมาเข็มทิศค่ะ ก็สามารถที่จะบอกทิศได้นะคะ โดยเราก็จะดูตัวย่อให้ดีๆนะคะ ว่าไหนคือทิศเหนือทิศใต้ไหนทิศตะวันออก และก็ไหนทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือดวงจันทร์ ดวงจันทร์นะคะ สามารถบอกทิศได้อย่างไร เด็กๆจำได้ไหมคะว่าดวงจันทร์มีทิศทางการขึ้นแล้วก็ตกลงเนี่ยในทิศทางเดียวกันกับดวงอาทิตย์ แสดงว่าถ้าเกิดดวงจันทร์ขึ้น ก็ สามารถบอกได้ว่ามันคือทิศตะวันออก ถ้าเกิดจุดที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ของเราตกลง มันก็คือทิศตะวันตกนะคะ ง่ายๆเลยใช้หลักการเดียวกันกับดวงอาทิตย์นะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าทิศมีทั้งหมดกี่ทิศ และดวงอาทิตย์เนี่ยสามารถที่จะกำหนดทิศได้อย่างไรนะคะดังนั้นวันนี้นะคะครูพี่แอมก็ฝากให้เรานะคะกลับไปทบทวนอ่านหนังสือนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ